ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาตั้งค่าปุ่มตามคนดังนะครับเนาะและก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับพูดไปทุกคนก็ต้องรู้จักแน่นอนนะครับเพราะว่าตั้งค่าปุ่มตามคนดังนะครับเนาะไม่ใช่ตั้งค่าตามคนดังนะครับเนาะไม่ใช่ตั้งค่าดึงหัวนะครับก็คือตั้งค่าปุ่มตามคนดังนะครับก็คือดูนะครับว่าเขาทำยังไงถึงจะยิงหัวได้นะครับเนาะปัดซ้ายปัดขวาง่ายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องตำแหน่งแบบไหนอะไรง่ายนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับคนดังหรือว่าคนที่มีประสบการณ์นะครับเขาจะตั้งปุ่มที่แบบว่าอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าอะไรง่ายที่สุดนะครับเขาก็จะตั้งนะครับและวันนี้ก็เป็นทางด้านของปุ่ม Killer นะครับเนาะนักแข่งอันดับหนึ่งนะครับหรือว่าดึงหัวอันดับหนึ่งของโลกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและที่สำคัญก็คือยังเป็นทางด้านของสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นประเทศอินเดียนะครับเนาะของคนประเทศอินเดียนะครับบางคนก็รู้จักบางคนไม่รู้จักนะครับสำหรับชื่อ Killer FF นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าคนไหนรู้จักก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเขาสอนตั้งค่าเยอะแยะมากมายนะครับเนาะและสอนในการดึงหัวนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าของเขานะครับเนาะก็คือโคตรจะโหดเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของเขานะครับแต่วันนี้เอาตั้งค่าปุ่มไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าเขาก็สอนมานะครับในเรื่องของตั้งค่าปุ่มนะครับเนาะว่ามันดียังไงนะครับถ้าตั้งค่าของเขานะครับเนาะแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนและวันนี้นะครับพี่ก็ได้มานะครับก็เลยแบบว่าอาจจะเอามาให้ทุกคนนะครับเนาะได้เล่นตั้งค่าปุ่มด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่าปุ่มตามคนดังหรือว่าตามนักสตรีมเมอร์นะครับย้ำเลยนะครับเนาะว่าเขาคนนี้นะครับก็คือเรื่องการดึงหัวนะครับขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับในประเทศอินเดียนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะเราจะไปตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับสำหรับตั้งค่าปุ่มของเขานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแยกเป็น2ส่วนให้แล้วกันนะครับเนาะจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาให้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าปุ่มนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าปุ่มของเขานะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ไปเล่นมาแล้วนะครับเนาะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะก็แสดงว่าตั้งค่าปุ่มนะครับเนาะก็จะต้องนะครับเนาะได้ปรับตัวนะครับทุกคนแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับแต่พี่ก็อย่างที่ว่านะครับเนาะก็คือพี่ยังไม่แนะนำนะครับเนาะถ้าจะไปตั้งปุ่มตามคนอื่นเขานะครับเนาะเพราะว่าตั้งตามใจที่เราถนัดดีกว่านะครับเนาะอันนี้มันจะดีมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าอยากได้ตั้งค่าของที่แบบว่าคนที่ดึงหัวเก่งนะครับเนาะและจะค่อยๆฝึกนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนก็เอาไปตามนี้เลยนะครับเนาะพี่จะเริ่มจากฝั่งขวาก่อนละกันนะครับฝั่งขวาเขาจะมีนะครับเนาะประมาณ 4-5 อย่างนะครับก็คือมีปุ่มยิงกระโดดนั่งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ่มเก็บของนะครับเนาะสลับปืนอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีกดใช้ยาช่วยเหลือแล้วก็คานนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับฝั่งขวานะครับเนาะพี่คิดว่า เอาไว้ใช้ช่วยนะครับเนาะหรือว่ากระโดดนะครับเนาะแล้วก็ยิงประมาณนี้นะครับทุกคนพูดง่ายๆก็คือฝั่งขวานะครับเนาะจะใช้ไว้ช่วยศัตรูและสังหารศัตรูนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของยิงกระโดดนั่งคานนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของช่วยเพื่อนแล้วก็ใช้ยานะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าปุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าเขาใช้นะครับเนาะน่าจะใช้ไว้ช่วยยิงแล้วก็ช่วยนะครับเนาะในส่วนของเรื่องช่วยเพื่อนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนขนาดของปุ่มนะครับเนาะก็ตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับพี่จิ้มแต่ละปุ่มให้ดูนะครับเนาะก็ถ้าอยากฝึกก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าก็ดีเหมือนกันนะครับที่พี่ไปฝึกมาเมื่อกี้นะครับเนาะก็ถือว่าออกมาดีนะครับเนาะก็ไม่รังเกียจเท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าสลับมาฝั่งซ้ายนะครับเนาะก็มีเยอะเลยนะครับเนาะสำหรับฝั่งซ้ายนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าฝั่งซ้ายนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าฝั่งซ้ายนะครับทุกคนสำหรับฝั่งซ้ายนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะช่วยเรานะครับเนาะช่วยแบบว่าให้เราซูม scope ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เรื่องวิ่งนะครับเนาะแล้วก็ตั้ง ice wall นะครับทุกคนพี่คิดว่าฝั่งซ้ายนะครับเนาะน่าจะเป็นฝั่งป้องกันนะครับทุกคนก็คือแบบว่าฝั่งขวานะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นฝั่งที่แบบว่านะครับเนาะสังหารศัตรูไปแล้วนะครับเนาะแต่ฝั่งซ้ายนะครับเนาะก็คือน่าจะเป็นฝั่งป้องกันนะครับเพราะว่าปุ่มยิงซ้ายของเขานะครับเนาะเขาลดขนาดไปเล็กมากๆเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับน่าจะเล่น2นิ้วโป้มือนะครับเนาะหรือว่าเล่น2นิ้วนะครับทุกคนแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าฝั่งซ้ายนะครับเนาะน่าจะเป็นการช่วยไซส์ skill แล้วก็ป้องกันนะครับเนาะเพราะว่ามี ice wall นะครับเนาะมีระเบิดแล้วก็วิ่งไซส์พันยากระเป๋านะครับเนาะแล้วก็ skill scope นะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรที่แบบว่าสังหารศัตรูได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าฝั่งซ้ายนะครับเนาะน่าจะเป็นฝั่งป้องกันเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าป้องกันเต็มระบบเลยนะครับเนาะ ice wall อะไรก็อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถตั้งตามกันได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับฝั่งซ้ายนะครับเนาะส่วนระเบิดนะครับก็ให้ออกไปฝั่งขวานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าให้สไลด์ไปฝั่งขวานะครับเนาะเพราะว่าเราสามารถเลือกได้นะครับจะให้สไลด์ไปทางไหนนะครับเนาะเขาก็เลือกสไลด์ไปทางขวานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าของ killer นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงเหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะหรือว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้พี่คิดว่าถ้าฝึกอีกนิดนึงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะออกมาดีมากๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนและ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการควบคุมนะครับเนาะเขาก็ตั้งประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการควบคุมนะครับเนาะก็สามารถดูตามพี่ได้นะครับอาจจะเร็วนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็หยุดวิดีโอไว้ได้นะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะเขาก็ตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเรื่องการควบคุมนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับสามารถตั้งตามนี้ได้นะครับเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคนสำหรับการควบคุมนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลของ killer นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ทูยังไงนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าหาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าของพี่นะครับเนาะเตรียมตัวแล้วกันนะครับพี่จะแจกนะครับเนาะประมาณวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์นี้นะครับเนาะจะมีการแจกตั้งค่าของพี่แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ก็มีลุ้นด้วยเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีลุ้นด้วยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย